สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาในคลิปนี้นั้นก็จะเป็นตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ 1016 โดยหน้าปกในตอนนี้ก็จะเป็นรูปของนินจาแมวแล้วก็นินจาโซโล ที่กำลังหลบหอกที่ทิ่มแทงพวกเขาอยู่บริเวณห้องใต้หลังคา และมังงะวันพีชในตอนนี้นั้นมีชื่อตอนประมาณว่า นิทามาพูด โดยเริ่มต้นเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่เมืองหลวงดอกไม้ ซึ่งในตอนนั้นชาวเมืองนั้นก็ร้องเต้นดื่มกิน และก็มีความสุขกับงานเทศกาลแห่งไฟกันทุกคน โดยในตอนนั้นโตโกะและก็เทนงูยามะ พวกเขาทั้งสองคนนั้นก็ได้เดินทางมาร่วมงานเทศกาลแห่งไฟด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งในตอนนั้นเทนงูยามะนั้นก็ได้บอกนะว่า งานเทศกาลแห่งไฟนั้นมันสุดยอดไปเลย เพราะว่างานเทศกาลแห่งไฟนี้มีไว้สำหรับไว้ทุกผู้ตาย พวกเราจึงร่วมกันจุดไฟขึ้นสู่สวงสวรรค์ โดยโตโกะในตอนนั้นก็ได้ยิ้มแล้วก็ถามเทนงูนะว่า ท่านพ่อจะดูงานเทศกาลแห่งไฟนี้อยู่ด้วยหรือเปล่า เทนงูก็เลยตอบโตโกะนะว่าแน่นอนสิ ดูสิว่าท้องฟ้าวันนี้สดใสแค่ไหน เขาจะต้องกำลังเฝ้ามองดูเธอ และก็อนาคตของประเทศนี้อยู่แน่ ซึ่งในตอนนั้นเองเกาะนิกชิมะที่กำลังลอยอยู่ ก็กำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้เมืองหลวงดอกไม้ทีละนิด ส่วนทางด้าน CP0 ในตอนนั้นก็ได้วิเคราะห์กันนะว่า ไม่มีใครที่ยอมจำนนโดยที่ลูฟี่หมวกฟางในตอนนี้น่ะพ่ายแพ้ไปแล้วหรือไง ตอนนี้มีคน 5,000 คนที่ยังไม่ได้ลงมือ แล้วก็กองทัพฝ่ายไคโด 24,000 คน ที่ต้องต่อสู้กับฝ่ายซามูไร 3,000 คนในตอนนี้ แต่ว่าที่เวทีหลักนั้นก็ได้มีเหตุการณ์ต่อต้านควีนเกิดขึ้น มันก็เลยทำให้ในตอนนี้ฝ่ายไคโดนั้นมีอยู่ 20,000 คน และก็พวกที่ย้ายฝ่ายรวมกับพวกซามูไรทำให้ในตอนนี้พวกมันมีจำนวนคน 7,000 คนแล้ว และในตอนนั้นเป่าหัวนั้นก็ได้รับรู้เรื่องราวบางอย่างแล้วก็บอกนะว่า ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเรื่องราวแบบนี้มันจะเกิดขึ้น เราคงปล่อยให้ข้อมูลนี้นั้นหลุดออกไปไม่ได้ แต่ว่าในตอนนี้ฉันได้รับข้อมูลเพิ่มเติมใหม่ ที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงการต่อสู้ในสงครามได้นั่นคือ ตอนนี้โคสกิโมโมโนสุเกะได้หล่นลงไปจากเกาะโอนิชิมะเรียบร้อยแล้ว กิปเตอร์ที่อยู่ข้างๆเป่าหวงก็ได้บอกนะว่า ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นจริงก็หมายความว่า หัวหน้าของพวกซามูไรก็ต้องตายแน่นอน เป่าหวงก็เลยบอกนะว่าใช่ ฉันจะทำลายจิตวิญญาณของพวกมันเดี๋ยวนี้ และเนื้อหานั้นก็ได้ตัดภาพไปที่นามิ อุซบและก็ทามาที่อยู่ชั้นเดียวกัน ซึ่งอุซบที่กำลังตกใจนั้นก็ได้บอกนะว่า กระบองของนามิมันพูดได้ ขอบคุณการพัฒนาของฉันสิ บางทีฉันอาจจะเป็นอัจฉริยะมากกว่าที่คิดก็ได้นะ แต่ว่าซูดที่อยู่ในกระบองนั้นก็บอกนะว่าไม่ใช่ นี่ฉันเองซูดไงล่ะ นามิก็เลยตกใจแล้วก็ถามนะว่าซูดทำไมนายถึงมาอยู่ในกระบองล่ะ ก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทีนายเพิ่งถูกกินมันไม่ใช่หรือไง ซูดก็เลยอธิบายนะว่าในตอนนั้นน่ะ ฉันออกมาจากร่างเก่าของฉันในตอนนั้น ฉันคิดว่าฉันทำสำเร็จ ในตอนที่ฉันกำลังจะถูกผู้หญิงที่ชื่อเฮล่านั้นกลืนกิน เธอนั้นก็ได้ยื่นกระบองเข้ามาทันเวลาพอดี และในตอนที่เฮล่ากัดฉัน ฉันก็ถูกผลักเข้ามาในกระบองนี้แทนยังไงล่ะ และหลังจากนั้นกระบองของนามินั้นก็มีรูปร่างเป็นซูด และซูดนั้นก็บิดงอไปมาแล้วก็บอกนะว่าดูนี่สิ ตอนนี้ฉันเกิดใหม่แล้ว แต่ว่านามิก็บอกนะว่าถ้าเกิดเป็นอาวุธของฉันน่ะ ก็ช่วยหุบปากไปซะ ซูดก็เลยมีสีหน้าที่ตกใจแล้วก็บอกนะว่านามิ นี่เธอยังไม่ยกโทษให้ฉันงั้นเหรอ แต่ว่าฉันตอนนี้ไม่มีพลังของบิ๊กมัมอยู่ในนี้แล้วนะ ซึ่งในขณะที่วิ่งไปทะเลาะไปจู่ๆอุซบนั้นก็ได้พูดขึ้นมานะว่าตอนนี้พวกเรามาถึงที่เวทีหลักกันแล้วเอาแหละทามะได้เวลาที่เธอจะต้องออกคำสั่งแต่ว่าในตอนนั้นเองอุซบนั้นก็ได้เจอกระเป๋าหวงพร้อมกับอุนติที่ฟื้นขึ้นแล้วก็ไล่ตามมาและเธอนั้นก็ได้โจมตีอุซบจนล้มลงกับพื้น ซึ่งเป่าหวงในตอนนั้นกำลังจะประกาศเรื่องราวทุกคนรู้แต่ว่าก็ดันมีพวกนามิที่เข้ามาขัดจังหวะซะก่อน ส่วนอุนติในตอนนั้นก็ได้จับคอทามะแล้วก็ได้บอกนะว่าเด็กเหลือขอคนนี้น่ะแกทำอะไรบางอย่างลงไปใช่ไหม ดูเหมือนว่าแกจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ลูกน้องของเราน่ะหันมาเป็นศัตรูกับพวกเราทีละคนถึงขั้นบิ๊กมัมก็กลับมาเป็นศัตรูกับพวกเราด้วย นามิเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยตกใจเป็นอย่างมากแล้วก็บอกนะอุนติโดนไปขนาดนั้นแล้วยังยืนขึ้นได้ยังไง และหลังจากนั้นนามิเนี่ยก็ได้ใช้ความสามารถใหม่ของกระบองแล้วก็ซูดโดยการเปลี่ยนปลายกระบองที่มีซูดกลายเป็นลูกตุ้มหนามแล้วก็ฟาดไปที่หัวอุนติ ซึ่งซูดในตอนนั้นก็ได้บอกให้นามิใช้กระบองได้เหมือนเดิมส่วนที่เหลือนะเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง นามิก็เลยหอนกระบองกลับมาแล้วก็ถามว่าซูดทำแบบนั้นได้ด้วยงั้นเหรอ ซูดก็เลยอธิบายนะว่าถึงแม้ว่าผิวหนังเธอจะแข็งนะแต่ว่าภายในของเธอนั้นก็เสียหายหนักจากการที่ถูกบิ๊กมัมนั้นโจมตีประสานก่อนหน้านี้เพียงแค่ใช้สายฟ้าครั้งเดียวก็น่าจะพอจัดการเธอได้ แต่ว่านามิก็บอกนะทำไม่ได้หรอกเพราะว่าการโจมตีนั้นมันใหญ่เกินไปเดี๋ยวมันจะโดนทามาด้วย อุโซไม่ได้ยินแบบนั้นก็เลยโจมตีอุนติโดยการใช้ต้นไม้ดึงความสนใจของเธอไว้ซึ่งจากแผนการนั้นก็ได้ผลเพราะในตอนนั้นทามานั้นหลุดออกมาจากการจับอุนติเรียบร้อยแล้ว และหลังจากนั้นนามินั้นก็เลยเลือกซุดออกมากลายเป็นซุดที่มีสภาพเป็นก้อนเมฆก่อนหน้านี้ แต่ว่าซุดนั้นก็ได้บอกนะว่าฉันไม่ใช่ซุดฉันขอชื่อใหม่ได้ไหมนามินามิก็เลยตั้งชื่อใหม่กับซุดวาตะที่มีความหมายว่าฝ้าย แต่ว่าซุดนั้นก็ไม่สนใจชื่อนี้แล้วก็บอกนะว่าฉันคือซุดเป็นมือขวาของนามิยังไงล่ะ และหลังจากนั้นซุดแล้วก็นามิก็ได้ใช้สายฟ้าโจมตีพร้อมกันแต่ว่าอุนตินั้นก็ได้กระโดดหลบพร้อมกับตั้งท่าโจมตีนามิแล้วก็บอกนะว่ามันจบแล้ว แต่ว่าซุดที่เป็นเมฆสายฟ้าในตอนนั้นก็บอกนะว่ามันยังไม่จบ จนกว่าฉันจะโจมตีโดน และสายฟ้าที่นามินั้นโจมตีก่อนหน้านี้ก็เลี้ยวกลับมาโจมตีอุนติด้วยพลังของซุดในตอนนั้น และโดยการโจมตีประสานระหว่างนามิและก็ซุดมันก็ทำให้อุนตินั้นน็อกแล้วก็หมดสติไป ซึ่งเป่าหงที่ได้เห็นภาพนั้นก็ตกใจกลัวเป็นอย่างมากนะฮะแล้วก็เผยประกาศออกไปทั่วก่อนนะว่า ท่านอุนติและก็ท่านเพจวันสองคนในกลุ่มหงส์ล้นภาตอนนี้พ่ายแพ้แล้วซึ่งการประกาศในครั้งนั้นเป็นเพราะอุนตินั้นตกใจนะฮะมันก็เลยทำให้เธอนั้นลืมปิดไมค์แล้วก็ประกาศไปทั่ว ซึ่งพวกของฝ่ายไคโดไม่ได้ยินแบบนั้นทุกคนนั้นก็ต่างตกใจแล้วก็เป็นกังวลเป็นอย่างมาก อุโซเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยเข้าใจทันทีนะว่าเป่าหวงมีความสามารถในการประกาศข้อความไปทั่วเกาะนิชิมะ อุซบก็เลยใช้โปรกินเดวิลในการจับตัวเป่าหวงแล้วก็บอกนะว่าทามะฉันไม่แน่ใจนะว่ามันทำงานยังไง แต่ว่านี่มันคือเครื่องกระจายเสียงไม่ผิดแน่ ลุยเลยทามะ และหลังจากนั้นทามะนั้นก็ได้ประกาศนะว่า นี่ทามะกำลังพูดนะ ซึ่งเสียงของทามะในตอนนั้นก็ได้ส่งมาถึงทุกคน และเนื้อเรื่องนั้นก็ได้ตัดภาพไปที่ยามาโตะแล้วก็ไคโด ซึ่งในตอนนั้นไคโดนั้นก็ได้กลายร่างเป็นร่างมังกรแล้วก็บินไปหายามาโตะ แล้วก็บอกนะว่าตอนนี้หมวกฟางตายแล้ว เจ้าลูกชายของโอเด้งนั่นก็เหมือนกัน ดังนั้นถึงแกจะต่อสู้ไปก็ไม่มีความหมาย ดูเหมือนว่าตอนนี้ก็จะเอากุญแจมือออกได้แล้วสินะ ยังคิดจะออกไปจากเกาะนี้หรือเปล่าล่ะ ยามาโตะ ยามาโตะก็เลยตอบนะว่าใช่ ลูฟี่กับฉันจะแล่นเรือออกไปด้วยกัน แต่ว่าเป็นหลังที่เราไล่แกออกจากประเทศวาโนะได้สำเร็จแล้วนะ ไคโด และหลังจากนั้นไคโดนั้นก็กลายร่างเป็นร่างไฮบริด แล้วก็ได้หัวเราะออกมาแล้วก็บอกนะว่า แกจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ไม่มีเหตุผลอะไรที่คิดว่าแกนะจะสามารถเอาชนะฉันได้เลยสักนิด เพราะฉะนั้นจงมาเป็นโชกุนที่ประเทศวาโนซะ ยามาโตะ แต่ว่ายามาโตะนั้นก็บอกนะว่าฉันรู้ดี ว่าฉันไม่มีทางเอาชนะแกได้ แต่ว่าลูฟี่คือคนที่โคสกิโอเด้งนั้นรออยู่ เพราะฉะนั้นฉันจะสู้จนกว่าลูฟี่นั้นจะกลับมา และหลังจากนั้นไคโดและก็ยามาโตะนั้นก็ได้ปะทะกัน โดยที่มีเอฟเฟกต์สายฟ้าสีดำนั้นกระจายไปทั่วทั้งเกาะ และสุดท้ายไคโดนั้นก็ได้บอกนะว่า อย่าคิดว่าฉันจะยอมแกง่ายๆนะ ยามาโตะ และเนื้อหามังงะวันพีชในตอนที่ 1016 นั้นก็จะมีประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เนื้อหาสุดท้ายนั่นคืออาทิตย์หน้าวันพีชงด โอเค และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆที่ช่องเรา ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ